บุคคลผู้ใดโศกเศร้า ผู้นั้นเป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจ เมื่อเรามีความทุกข์ พระองค์ทรงปลอบโยนเรา เพื่อว่าเมื่อผู้อื่นมีความทุกข์ เราจะได้ปลอบโยนเขา เหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลอบโยนเรา พระคัมภีร์หนุนใจประจำวันขอเสนอ ข้อพระคัมภีร์เพื่อเสริมสร้างหนุนน้ำใจให้เติบโตและเข้มแข็งขึ้น ทั้งในชีวิตและจิตวิญญาณในองค์พระเยซูคริสต์
สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงก่อร่างสร้างข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นบนแผ่นดินโลกนี้ ฝีพระหัตถ์อันเลิศของพระองค์พระองค์บรรจงแต่งทั้งภายนอกภายในในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดขอบพระคุณพระองค์ณโอกาสนี้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเคลื่อนไหวอยู่ใน ความจริงของพระเจ้าให้มากที่สุดเพื่อรับเอาราชอำนาจฤทธิเดชโดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ภายในข้าพระองค์ทุกคนเพราะพระองค์เป็นพระวิญญาณแห่งความจริง ฉะนั้นให้ทุกสิ่งภายในข้าพระองค์ทั้งหลายได้สำแดงและเคลื่อนอยู่ในความจริงโลกแห่งความจริงของข้าพระองค์ทั้งหลายคือโลกของพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะและทุกถ้อยคำที่มาถึงข้าพระองค์ทั้งสามคนพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทุกคนล้วนมีใจมุ่งมั่นที่จะไม่ปฏิเสธที่จะรับที่จะฟังขอพระวิญญาณเพิ่มพูนและเสริมกำลังเรี่ยวแรงเติมเต็มสติปัญญาให้ความรอบรู้ความเข้าใจให้อานุภาพอย่างมากมายที่พระองค์ทรงโปรดเปิดเผยโดยครบบริบูรณ์ทั้งพระวิญญาณทั้งเจ็ดของพระองค์ที่ทรงเคลื่อนไหวอยู่ภายในข้าพระองค์ทุกคนสรรเสริญสรรเสริญพระองค์สาธุการแด่พระนามอันรุ่งโรจน์ของพระองค์องค์พระบิดาองค์พระบุตรองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา เราจะดูในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกาลาเทียบทที่ ห้าข้อที่ยี่สิบสองซึ่งเป็นสิ่งที่เรา รับรู้กันอยู่ตลอดเวลาและสัมผัสรสชาตินี้อยู่เสมอ นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องต้องเข้าใจถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเรา นะ ในข้อนี้ก็บอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อนะคะแล้วก็จะมีการการรู้จักบังคับตนใช่ไหม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกและทรง สำแดงให้เรา บอกกล่าวและเคลื่อนไหวอยู่กับตัวเราเสมอนะคะพี่น้องเพราะเราไม่สามารถบอกคนอื่นได้แต่ต้องบอกตัวเราตัวเราคือภายใน บอกภายในตัวเราเสมอว่าอุปกรณ์เหล่านี้ สิ่งที่มีค่าเหล่านี้โดยผลของพระวิญญาณเหล่านี้อยู่ข้างในเราและบ่มเพาะอยู่ภายในตัวเราอย่างแท้จริงเพราะเราเป็นคนเดียวที่จะรู้ว่าเรามีหรือไม่มี แต่ส่วนของคนอื่นเราก็ไม่สามารถรู้ว่าเขามีหรือไม่มีแต่ละคนต้องรู้ว่าผลของพระวิญญาณนั้นมีหรือไม่มีเพราะผลของพระวิญญาณต้องบ่มอยู่ในจิตใจและก็จะสำแดงออกมาได้ ในภายนอก ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราถึงต้องบอกกับตัวเราเองเสมอว่าเราเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราแค่ไหนนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราแล้วในศักดิ์ศรีทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องเราต้องการมากๆหลายๆคนอาจจะต้องการ บางคนอาจจะถามบอกว่าถ้าบางคนที่บังเกิดใหม่แล้วเนี่ย เขายังสามารถที่จะตระหนักได้เลยไหมว่าเขามีเขายังสามารถที่จะมีความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นความอิจฉาริษยาความเย่อหยิ่งอยู่ในใจของเขา แล้วเขาสามารถได้ไหมที่จะกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ ทุกคนเมื่อเข้ามาถึงพระเจ้าสิ่งเหล่านี้กำจัดได้เพียงแต่ไม่ยอมกำจัดเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าใครยังไม่ยอมกำจัดสิ่งเหล่านี้ก็เท่ากับว่าเขายังหวงแหนความเป็นเนื้อหนังไงพี่น้อง เขายังไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงโดยธรรมชาติของพระเจ้า ซึ่งต้องมีสิ่งมีค่าเหล่านี้โดยผลของพระวิญญาณที่กลั่นกรองและตกผลึกอยู่ในจิตใจ ฉะนั้นหลายคนเนี่ยก็จะบอกเขาสามารถขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ยังไงเขาควรอธิษฐานขอพระเจ้านำสิ่งเหล่านี้ออกไป อธิษฐานขอพระเจ้าเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปตราบใดถ้าตัวเราไม่ยอมพระเจ้าก็ไม่เอาออก เสรีภาพเป็นของมนุษย์ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่บอกหลายคนมักคิดบอกว่าขอพระเจ้าเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงจิตใจเขาพี่น้อง ในพระคำไม่เคยบอกพระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจพระเจ้าบอกให้เรารับการเปลี่ยนแปลงจิตใจคือรับหมายถึงเสรีภาพยอมเสรีภาพเปิดเผยว่าจะไม่เอาสิ่งนั้นแต่จะขอรับสิ่งที่พระเจ้านำมาสู่การเปลี่ยนแปลงจิตใจแต่ถ้าไม่มีการรับหรือตอบรับกับพระเจ้าก็เฉยๆ พระเจ้าก็คลี่คลายอะไรให้กับเราไม่ได้หรือเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้เพราะฉะนั้นและอันดับที่พระเจ้าตรัสเนี่ยบอกว่า เหตุฉะนั้นอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้หรือโลกนี้นั่นแหละ เพื่ออะไรเพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่แล้วอุปนิสัยก็จะเปลี่ยนได้ นั่นก็หมายถึงตัวตนเนื้อหนังตัวเก่าเปลี่ยนได้หมด แต่ต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเพราะฉะนั้นคริสเตียนมากมายจดจ่อกับจิตใจเดิมๆความคิดเดิมๆที่ให้มันเกาะกุมอยู่โดยไม่เปลี่ยนความคิดโน้มนำความคิดเข้าเชื่อฟังในสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงสอนหรือใช้ความคิดเดียวกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นตราบใดที่การทั้งหลายที่เราเคลื่อนไหวแล้วบางคนบอกไม่เห็นผ่านสักทีอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานอีกก็เพราะเขาไม่ได้รับไงไม่รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและใคร่ควรคิดเลยว่าความคิดนั้นยังบกพร่องอยู่หรือเปล่าความคิดนั้นเป็นแนวโน้มเดียวกันเข้าไปถึงความคิดของพระคริสต์หรือไม่ เพราะนั้นพี่น้องจึงเห็นใช่ไหมว่าเรายังเจอคริสเตียนมากมายที่ใช้คำพูดต่างๆอย่างไม่ถูกต้อง และคำพูดหลายสิ่งหลายอย่างที่ออกมานั้นไม่ได้สร้างสรรค์เลย เป็นการทำลายเพราะฉะนั้นเราก็มองออกว่าคนที่ใช้วาจาอะไรต่างๆที่ออกมาในเป้าหมายที่แบบนี้ ข้างในเขาว่าโพลงมากเลยพี่น้อง กลวงมากเลยอย่าบอกเลยว่าเขามีนู่นมีนี่อยู่ในตัวแค่รู้ แต่ไม่รู้จัก แค่รู้ว่าเรื่องเป็นอย่างนี้ผลของวิญญาณใครก็ท่องได้ใครก็รู้ แต่ไม่รู้จักมีเยอะแยะเพราะไม่สามารถใส่กล่องเอาไว้ในกล่องดวงใจในจิตใจได้เลยที่บรรจุไว้ในคลังใจ เพราะผลนี้ไม่ใช่ของมนุษย์ ไม่ใช่ขึ้นกับมนุษย์ทำดีทำไม่ดีขึ้นกับพระวิญญาณที่สำแดงกิจอยู่ในตัวเราและผลนี้เป็นของพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพระวิญญาณแท้จริงเราก็จะใคร่ครวญเลยว่าเราเป็นอย่างนี้นะ เราเป็นอย่างนี้นะเรามีความรักเรามีความปลาบปลื้มใจเสมอโอ้เรามีสันติสุขนะเรามีความอดกลั้นใจมีการบังคับใจมีความเมตตามีความปราณีต่อ เพื่อนมนุษย์หรือแม้ทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้าง ความเมตตาปราณีไม่ได้มีแค่กับมนุษย์นะพี่น้องไปถึงทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้าง เมตตาทุกอย่างเลยที่พระเจ้าใส่ไว้ในโลกนี้ฤดูกาลธรรมชาติที่เราก็จะต้องเอาใจใส่ด้วยความเมตตาปราณี ไม่ใช่รู้จักแต่ว่าเราทำดีกับมนุษย์เท่านั้นสิ่งทั้งปวงในโลกนี้มีคุณค่าเพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างขึ้นมา เราก็ต้องใส่ความรักความเมตตาพระองค์สร้างทุกสิ่งบนความรักทั้งนั้นไม่ว่าพระเจ้าจะสร้างอะไรขึ้นมาบนโลกนี้พระองค์ใช้ความรักสร้างทั้งนั้น นั้นเราเราจึงเห็นเลยว่า เรามองให้ออกเลยว่าเราต้องรู้ว่าคริสเตียนเป็นใคร เราเป็นบุคคลที่ เป็นบุคคลที่วิญญาณเนี่ยเราถูกสร้างใหม่แล้วโดยพระเจ้าไม่ใช่วิญญาณแบบเดิมวิญญาณมนุษย์ที่ถูกสร้างใหม่นั้นจะมีสิ่งพิเศษ มีสิ่งพิเศษก็คือตรงนี้แหละที่เราอ่านไปในกาลาเทียนี่คือมีความรักมีความปลาบปลื้มใจมีสันติสุขมีความอดกลั้นมีความปราณีมีความดี มีความสัตย์ซื่อ ความเกลียดชังความโกรธความขมขื่นอะไรหรือความอิจฉาริษยาความเย่อหยิ่งไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในวิญญาณของมนุษย์ที่ถูกสร้างใหม่ เพราะนั้น เราจะต้องทำไมได้อย่างเดียวปฏิเสธไงไม่ต้อนรับ เมื่อมันฝักใฝ่เข้ามาเหมือนเดิมๆที่เราเคยเป็นหรือมนุษย์มากมายเนี่ยมันจะอยู่กับความรู้สึกหรือเนื้อหนังเกลียดเป็นอคติเป็นอะไรเป็นอย่างเนี้ยเราต้องปฏิเสธมาละฉันไม่รับ ปฏิเสธ แล้วก็ใส่มองเข้าไปในวิญญาณของเราเลยว่า เอาความรักของพระเจ้าเข้ามาพูดเลยเอาความรักเอาความปลาบปลื้มใจ เอาสันติสุขเอาความอดกลั้นใจทั้งหมดเอาความดีความปราณีของพระเจ้าเอาออกมาใส่ในจิตใจของฉันเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเรามีสิ่งที่สวยงามเหล่านี้อย่างมากมายเลยในวิญญาณของเรา แต่เราต้องเอามาใส่ไว้ที่จิตใจเราด้วย คลังใจของเราต้องถูกสั่งสมบ่มเพาะในสิ่งเหล่านี้ เพราะนี่เป็นสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าในการสร้าง ในการสร้างเราขึ้นนี่คือผลผลิตอันสำคัญเป็นผลผลิตฝ่ายวิญญาณเป็นผลผลิตแห่งวิญญาณของมนุษย์ ของเราซึ่งเป็นคริสเตียนพี่น้องเป็นผลผลิตเลยนะ ที่พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์เป็นผลแรกที่ถวายต่อพระบิดา เราก็จะต้องไม่แตกต่างจากผลแรกนั้นและผลแรกนั้นคือผลของพระวิญญาณที่อยู่ในตัวพระองค์เต็มร้อยเลย พระองค์เป็นผลแรกที่ถวายต่อพระบิดา เพราะนั้นท่าทีชีวิตของคริสเตียนก็เป็นผลเดียวกับที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็น โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เคลื่อนไหวอยู่กับเรา นั้นในพระคัมภีร์เนี่ยจะพูดและกล่าวถึงความรักของพระเจ้าได้พูดใช่ไหมว่าความรักของพระองค์ได้ส่องเข้ามาสู่จิตใจของเราแล้วโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างที่พระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่ห้าพูด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันหมายความว่าอะไรพี่น้องแสดงว่าใจเราจะไม่มีที่ว่างเหลือแล้วสำหรับความเกลียดชังความขมขื่นความอิจฉาริษยาทั้งหมด ที่มันเป็นแง่ลบพลังลบที่ทำลายล้าง เราจะไม่หลงเหลือช่องว่างมีห้องว่างหรือมีช่องใดๆที่จะไอ้สิ่งเหล่านี้จะเข้ามา กักตุนอยู่ในตัวของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นกระบวนการของอะไรการงานของเนื้อหนัง และพระเจ้า ไม่เคยให้ไม่เคยสอนเราให้อธิษฐานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่พระองค์บอกเราคืออะไรทิ้งมันไปปฏิเสธกำจัดมันไปไม่อธิษฐานเผื่อไม่อธิษฐานเผื่อให้พระเจ้ามาช่วยอย่างนั้นอย่างนี้สิทธิอำนาจที่เราจะต้องปฏิเสธและไม่ยอมรับ เราอยู่ในตัวเราเราจะต้องชัดเจนว่าฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ ฉันไม่รับฉันจะรับแต่สิ่งดีของพระเจ้าฉันจะรับแต่ผลที่พระวิญญาณทำงานในจิตใจของฉัน เพราะนี่คือสิ่งที่เราบอกกับตัวเราเองได้เลย และถ้าเราถ้าพี่น้องคริสเตียนไม่สามารถทำเช่นนี้ได้แล้วก็เอาแต่เพื่อขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงให้ข้าพระองค์นั้นหลุดพ้นจากตรงนั้นตรงนี้หลายคนไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเต็มอยู่เนี่ยมันมีรากขมขื่นเกิดขึ้นแน่นอน นานวันเข้าสิ่งเหล่านี้ อะไรมาปุ๊บก็อ่ะ ไอ้รูปแบบเดิมนี้ผุดขึ้นในใจเลยเนี่ยเขาฝังไว้ทีละนิดละนิดโดยไม่รู้ตัว นี่คือรากขมขื่นที่ทำลายตัวตนของผู้เชื่อมากมาย และพลอยให้รอบข้างเสียหายไปด้วย ในพระธรรมฮีบรูบอกความหมายตรงนี้ชัดเจนรากขมขื่นเป็นสิ่งที่ร้ายกาจมากในชีวิตคริสเตียน เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องบอกกับตัวเราเองเลยว่า เรา ทำได้ ถ้าเราไม่สามารถทำได้ พระองค์ก็คงจะไม่ตรัสสอนเราไว้อย่างนั้น ใจไหมพี่น้องว่าเราสามารถที่จะปฏิเสธการงานเนื้อหนังตัวตนเนื้อหนังตัวเก่าสิ่งเก่าทุกอย่างได้หมดถ้าเราหมดจดกับสิ่งเหล่านี้คอยคอยระลึกอ่ะไม่ใช่เราบอกอุ๊ยฉันเอี่ยมละออฉันดีกับคนอื่นฉันมีจิตใจพิเศษพี่น้องมนุษย์น่ะยังไงมันก็แวะเวียนเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่พอใจบางทีก็เสียใจบางทีก็น้อยใจมันมีหมดแหละแต่เราจะต้องไวต่อพระวิญญาณคือฉุกใจคิดให้เร็วที่สุด ผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขไง รู้สึกเร็วที่สุดเลยโอ้ เราบกพร่องแล้วนี่เรามีใจแบบนี้ปฏิเสธฉันไม่เอาฉันจะเอาสิ่งนี้พูดเลยของพระเจ้าฉันจะเอาความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขของพระเจ้าความอดกลั้นความปราณีความดีความสัตย์ซื่อเข้ามาในใจของฉันฉันต้องการตรงนี้ฉันต้องการตรงนี้สิ่งที่เราต้องการเป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าเราจะเกิดเร็วมาก พระเจ้าจะมอบให้ แต่ถ้าเราไปพิลี้พิไลพระเจ้าขอพระเจ้าเอาออกช่วยด้วย ปราบสิ่งเหล่านี้แล้วลูกรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องพูดพระองค์บอกว่า สิ่งเหล่านี้เราเป็นผู้ที่จะรับจะยอมรับหรือไม่รับอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรามันมีอยู่ก็แสดงว่าเรายังรับมันไว้เราต้องปฏิเสธ นั่นคือท่าทีชีวิตของเราที่เราเข้าใจว่าธรรมชาติที่แท้จริงของเราเนี่ยมันมักมีลักษณะเช่นใดพี่น้อง ถ้าเราไม่ประมาทแล้วเราคอยตรวจค้นเราคอยฉุกใจคิดเราจะมีสถานการณ์เผชิญนั่นแหละคือบทเรียนเราเผชิญกับอะไรก็ตามอะไรที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกจิตใจผิดพลาดและก็ตกลงจากพระเจ้าเราต้องรู้แล้วว่านี่คือบททดสอบและการทดลอง เราจะต้องเตรียมความพร้อมที่จะฉุกใจคิดให้ได้ที่จะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาพกพาในตัวของเราและเราก็จะแลเห็นเลยว่าโอ้สันติสุขที่เกินความเข้าใจอ่ะมันเป็นยังไงในพระเจ้า เพราะนั้นอย่ามัวไปพิรี้พิไรว่าโอ้พระเจ้าช่วยนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่นั้นสู่นี้เสรีภาพเป็นตัวกำจัดและเป็นตัวจำกัดเราและไม่และยังเป็นตัวกำจัดพระเจ้าจำกัดพระเจ้าด้วย เพราะทุกอย่างอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกเข้าข้างตัวเราเองเราก็จำกัดและก็กำจัดพระเจ้าคือพระวิญญาณไป แต่ถ้าเรายอมที่จะเลือกเอาสิ่งที่พระเจ้าบอกเราไว้ว่าตัวตนเราเป็นอย่างนี้เราก็กำจัดและจำกัดตัวตนของเราออกไป ซึ่งคือเนื้อหนังซึ่งมันใช้การไม่ได้ในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะนั้นสิ่งที่เรามองเนี่ยเราต้องเราต้องสำแดงเลยว่าเราควรทำ เมื่อในเวลาที่เราดูเหมือนว่าจะมีการแสดงออกของผลเนื้อหนังในชีวิตแล้วแล้วก็ สิ่งที่รวดเร็วที่สุดคืออะไรปาก ปากของเราต้องพูดเลยประกาศเดี๋ยวนั้นเลยว่าฉันมีความรักในใจของฉันฉันไม่มีสิ่งนี้ นั่นหมายถึงตัวภายในเราพูดนะ และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำพี่น้อง นั้นบางคนอาจจะถามว่า เราต้องพูดได้เหรอใช่ต้องพูด ต้องพูดถึงไม่มีใครอยู่กับเราก็ต้องพูดเพราะการพูดนั้นน่ะเป็นการสำแดงออกถึงการประกาศเสรีภาพและอิสรภาพของเราด้วย และให้พระเจ้าได้เห็นด้วยว่าเราเปิดปากของเรารับด้วยปาก และในใจของเราก็มีความเชื่อที่ถูกต้องกับพระเจ้าเชื่อในสิ่งที่เป็นความจริงของพระองค์ที่เราพูดตามปากที่เราพูดนั้น เพราะนั้นเราต้องสามารถใคร่ครวญในในรูปแบบเหล่านี้แล้วเราจะไม่ต้องไปอิงอยู่กับอะไรเลยไม่ต้องไปอินังขังขอบกับอะไรต่อให้คนร้อยคนมันบ่นพร่ำว่าเราแบบไหนแบบไหนไม่ใส่ใจ เพราะสิ่งนั้นออกมาจากปากเขาก็คืนสู่ปากเขาพี่น้องทุกอย่างที่ออกจากปากแล้วก็คืนกลับไม่มีหรอกที่มันจะไปลอยและไปตีคนนั้นตายทุบคนนี้ให้เสียหายแล้วหมดสิ้นอะไรไม่มี ปล่อยอะไรออกมามันก็สะท้อนกลับไปหาคนนั้นน่ะพระวจนะพระเจ้าก็บอกว่าพระองค์พูดอะไรออกไปจากพระโอษฐ์ของพระองค์มันจะไม่คืนกลับสู่พระโอษฐ์ของพระองค์เปล่าแต่มันจะเป็นความจริงทั้งสิ้น นั้นมนุษย์ทุกคนน่ะพี่น้อง มันจะเกิดผลทั้งสิ้น มันจะเป็นไปตามคำพูดไม่ว่าจะพูดดีหรือร้าย มันเกิดผลทั้งนั้น ไม่มีใครโยกเยกโยกสิ่งนี้ไปอยู่ที่อื่นไม่มีระบบในโลกฝ่ายวิญญาณจัดระเบียบไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามนี้เพราะนั้นไม่มีใครที่จะไม่รับผิดชอบทุกคำพูดพระเจ้าถึงบอกว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบทุกคำพูดที่พูดออกไปไม่ว่าจะพูดดีหรือพูดร้ายเพราะในเวลาพระเจ้าพิพากษาพระเจ้าเอาทุกคำพูดของมนุษย์มาตัดสินพิพากษาด้วย ฉะนั้นใครพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ก็ดีสำหรับพระเจ้าแต่ถ้าพูดไม่ถูกต้องพระเจ้าเอาสิ่งที่พูดไม่ถูกต้องเนี่ยขึ้นมาเป็นหลักการพิพากษาด้วย เพราะทุกคำพูดของมนุษย์ไม่จะคิดว่าเอ้ยพูดไปแล้วลืมไปแล้วไม่มี ในพลังของพระเจ้ากำลังทั้งหลายเห็นฟุ้งกระจายอยู่พระเจ้ารู้หมด เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันปล่อยออกไปแล้วมันเป็นพิษนะมันไม่มีทาง มีผู้รับใช้คนหนึ่งนะนี่ท่านเขียนหนังสือนะอาจารย์นะ มีลูกศิษย์ท่านเนี่ยด่าว่าผู้รับใช้เอาไปประจานเสียหายท่านเป็นศิษยาภิบาลเลย ท่านก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรโอ้โหไปไอ้นู่นไอ้นี่ฟุ้งกระจายไปทั่วเจอใครก็ตำหนิคนนี้ผู้รับใช้เสียหายมากเลยวันหนึ่งผู้รับใช้ท่านแก่มากแล้วไงท่านก็จะเสียชีวิตแล้ว แล้วลูกศิษย์คนนี้ก็สำนึกได้มาสารภาพบอกว่าขออาจารย์เมตตาช่วยเขาสารภาพผิดแล้วคือว่าเขาทำร้ายอาจารย์มาโดยชั่วชีวิตอาจารย์ตั้งหลายสิบปีนะเพิ่งมาสารภาพตอนที่อาจารย์จะเสียชีวิต และอาจารย์ก็บอกอ่าก่อนที่อาจารย์จะเสียเอางี้ ไป ไปเอาขนไก่อะ ใส่กระสอบที่เต็มเลยนะ เอามา แล้วก็เอาไปปล่อยให้เต็มเลย ลูกศิษย์ก็บอกปล่อยเรียบร้อยแล้วอาจารย์ฟุ้งไปทั่วเลยแล้วท่านก็บอกเอาอีกเอาอย่างนี้อีก ไปเก็บ เอากระสอบเนี่ยไปเก็บไอ้ขนไก่ที่ฟุ้งไปทั่วนั่นน่ะใส่กระสอบกลับมาให้อาจารย์ รู้ไหมเขามาบอกว่าไงมันเก็บไม่หมดอาจารย์ อาจารย์ก็บอกนี่แหละคือบทเรียนสุดท้ายที่อาจารย์จะมอบให้กับลูกศิษย์ว่า ทุกคำพูดใดที่กล่าวร้ายออกไปอ่ะ ไอ้ขนไก่เนี่ยมันฟุ้งออกไปเนี่ย เป็นการกล่าวร้ายกล่าวโทษใครก็ตามพี่น้องหรือผู้รับใช้ก็ตาม มันไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่ในกระสอบได้อย่างเดิมทั้งหมด สิ่งที่เหลืออยู่นั้นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบนะลูก เพราะมันปล่อยออกไปแล้วมัน ปิดไม่ได้มันกระจายไปหมดแล้ว นี่คือโลกฝ่ายวิญญาณดังนั้นผู้รับใช้ที่สอน ครั้งสุดท้ายนั่นน่ะต้องบอกเลยว่าโอ้ท่านใช้คำพูดที่ดีมากแล้วคนนี้เปลี่ยนแปลงเลยแต่ก็มันก็เหมือนกับมาจุดสุดท้ายน่าจะยอมรับตั้งแต่แรกๆแต่ก็ไม่ได้สายไปเพราะเขากลับกลายเป็นผู้รับใช้ที่เต็มร้อยกับพระเจ้าได้แล้วก็สำนึกในเรื่องพวกนี้เต็มที่และไม่มีที่จะให้ใครเนี่ยมาทำอะไรโยกเยกต่อหน้าท่านเลย คือใช้วาจาอะไรอย่างไม่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ เราต้องลำดับขั้นตอนเลยพี่น้องว่าเราอยู่ตรงนี้เราต้องรู้ตัวตนเราว่าเราเป็นใครธรรมชาติของเราคือใครนี่แหละคือสิ่งสำคัญ นั่นคำพูดเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้อยู่เสมอ องค์พระเยซูคริสต์เนี่ย พระองค์เป็นใครพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ใช่ไหม พระเจ้าคัดเลือกแล้วพระบิดาคัดเลือกผู้ที่ดีที่สุดผู้ที่จะเหมาะสมทำการนี้มีผู้เดียวคือพระบุตรนี้เท่านั้นพระบุตรอันเป็นที่รักของพระองค์พระองค์มอบอำนาจให้หมด ถ้าใครไม่เห็นพระเยซูก็ไม่เห็นพระองค์ ถ้าใครไม่เดินตามพระเยซูก็ไม่ได้เดินตามพระองค์เพราะไม่มีใครมีสิทธิ์จะข้ามไปถึงพระองค์ได้ นี่เป็นเรื่องจริงพี่น้องพระองค์บอกว่าทุกอย่างต้องขึ้นแด่นามพระเยซู พระองค์ให้เกียรติพระเยซูมากเท่าเทียมเลยว่า เกียรติที่พระองค์ทรงได้รับคืนให้กับพระเยซูพระเยซูได้ทำการถวายเกียรติแด่พระบิดาพระบิดาก็ทรงมอบเกียรตินั้นให้กับพระเยซู เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ถึงบอกว่ามารร้ายอ่ะ มันเกรงกลัวมากมันกลัว แต่มันยะโสมันเย่อหยิ่ง มันไม่ได้ไม่กลัวพระนามพระเยซูมันกลัวแต่มันก็ยังเย่อหยิ่ง มันรู้ว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้ามันก็ยังเย่อหยิ่งเพราะมันยังหวังลมๆแล้งๆว่ามันจะได้นั่นได้นี่เหมือนคริสเตียนหลายคนน่ะหวังลมๆแล้งๆแล้วก็นู่นนี่แต่จิตใจเน่าเปื่อยอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าเห็น พี่น้องงานพิเศษพระพรพิเศษนะ สิ่งพิเศษที่สุดที่มนุษย์จะได้รับ และถ้ามนุษย์นั้นเป็นผู้เชื่อไม่ต้องพูดถึงผู้รับใช้เอาแค่ผู้เชื่อ ต้องมีความเป็นพิเศษในชีวิตกับพระเจ้าอยู่เสมอถึงจะมีสิทธิ์ครอบครองสิ่งพิเศษนั้นเพราะของทุกอย่างของพระเจ้าเนี่ยบริสุทธิ์เหมือนที่น้องปรินดาพูดเมื่อกี้นี่ไง บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นจะมาแบบโอ้ยไอ้นี่อะไรนั่นแล้วก็คิดว่าโอ้ เป็นไปไม่ได้บอกได้เลยถึงมาถึง ก็ไม่ได้เก็บ ถึงมาอยู่ก็ไม่สามารถครอบครองมันยังมีบทบาทอีกหลายตอนที่ทุกคนจะต้องตระหนักพี่น้อง ไม่ใช่บอกว่าเรา เป็นบุคคลเหล่านั้นแล้วพระเจ้าเลือกเรามาแล้วพี่น้อง เราจะเห็นอีกอาจารย์บอกหลังจากนี้ไปเราจะเห็นอะไรอีกหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแม้กระทั่งสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี้ยอยู่ๆเรื่องที่ดินเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันไม่ธรรมดามันยังมีอีกหลายเรื่องที่มันจะเข้ามา เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่ง เราต้องเหนียวแน่นเราต้องละเอียดเราต้องถี่ถ้วน และตระหนักให้ได้ว่าเราเป็นใคร เราผู้เป็นผู้ใดธรรมชาติของเราคือใคร มีศักดิ์ศรีมีสง่าราศีของพระเยซูคริสต์ แบบไหน นี่คือมาตรฐานไม่ใช่ แอบอ้างเป็นคริสเตียนแต่ไม่ใช่ มีนี่ไม่งั้นจะมีคำว่าคริสเตียนเทียมเท็จ คริสเตียนเนื้อหนังคริสเตียนทารกจะมีรูปแบบเหล่านี้และกระบวนการมนุษย์แบบนี้ไม่ถึงพระเจ้าหรอกค่ะ พระเจ้าไม่สามารถมอบสิ่งใดให้ครอบครองดูแล เพราะไม่มีสิทธิอำนาจที่จะปกครองสิ่งพิเศษของพระเจ้า พระคัมภีร์ก็บอกไว้ เพราะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยต้องการให้ให้เราทุกคนแม้กระทั่งเตือนใจอาจารย์ด้วยที่ต้องตระหนักถึงเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจน วิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ผีผลาม ไม่คล้อยตามอะไรง่ายๆ ต่อให้ดูดีถ้าเราจะต้องแย้งอาจารย์ก็จะแย้ง ถ้าถึงเวลาที่จะวางอะไรต่ออะไรก็ตามแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องกับเส้นทางพระเจ้าอาจารย์ก็จะแย้ง นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องเป็น เพราะธรรมชาติของเราเป็นพระเจ้าธรรมชาติของเราเป็นชีวิตของพระเจ้าธรรมชาติของเราเป็นลักษณะของพระเจ้าธรรมชาติของเราเป็นลักษณะที่พระเจ้าสำแดงทุกอย่างในตัวเรา เราไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแล้ว เราเป็นมนุษย์ที่พิเศษเนี่ยเราถึงจะรับของพิเศษจากพระเจ้าได้ เพราะนั้นองค์พระเยซูคริสต์เนี่ย ถึงต้องการให้เราเป็นบุคคลที่สำแดงออกแล้วถ้าเรายิ่งพูดยิ่งเข้าใจยิ่งมั่นใจเรายิ่งพูดยิ่งพูดในความถูกต้องความจริงกับพระเจ้านะพี่น้องระเบิดความเชื่อพลังของความเชื่อเนี่ยมันจะระเบิดออกมาจากตัวเราเพราะสิ่งที่เราพูดเป็นความจริงความจริงนั่นคืออะไร คำที่พระเจ้าพูด เราพูดในเรื่องเรื่องของความรักเราก็พูดในสิ่งที่พระเจ้าพูดใช่ไหม เพราะฉะนั้นความเชื่อเกิดจากอะไรได้ยินและได้ยินพระวจนะไม่ต้องรอฟังจากผู้อื่นพูดเสียงของเรานี่แหละที่ประกาศออกมาในคำที่ถูกต้องกับพระเจ้ามันก็เป็นพลังให้ความเชื่อในตัวของเราเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการอธิษฐานเนี่ยหลายคนบอกอธิษฐานในใจ ก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้าอธิษฐานด้วยเสียงที่ตัวเราได้ยินมันดีกว่าเพราะมันเป็นการกระตุ้นพลังของความเชื่อออกมาเพราะถ้าคนเราอธิษฐานให้เสียงและพูดสอดคล้องกับพระคัมภีร์พูดในพระวจนะพระเจ้าคนเหล่านี้พลังความเชื่อระเบิด มีฤทธิเดชมากมาย นี่คือมาตรฐานในโลกฝ่ายวิญญาณของพวกเราพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องบอกกับตัวเราเองว่าเรายิ่งพูดมากเท่าใด ในสิ่งที่ถูกต้องกับพระเจ้ามันจะเกิดฤทธิเดชมากเท่านั้น เราต้องสำแดงให้มากที่สุดว่า เรามีพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา เราก็จะมีทุกสิ่งของพระเจ้ามากขึ้นเพราะพระพรนานาประการจากสวรรคสถานเหลือที่จะขนานับพระองค์ประทานให้เราทั้งหมดแล้ว โดยพระเยซูคริสต์อยู่ในตัวเราทุกคนอยู่ในตัวเรามันพร้อมที่จะเป็นพลังและฤทธิ์เดชที่จะระเบิดออกมาเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรสินค้าแร่ธาตุอะไรก็ตามเงินทอง มันระเบิดออกมาจากข้างในเราทั้งนั้นแต่พลังแห่งการระเบิดเนี้ยมันจะต้องระเบิดออกมาด้วยพลังและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เคลื่อนอยู่กับเราสนับสนุนเราเพราะเรามีธรรมชาติที่แท้จริงของพระเจ้า เพราะนั้นเราต้องบอกกับตัวเองเลยว่าเราบังเกิดด้วยธรรมชาติพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราในใจของเราต้องคิดอย่างนั้นเรามีชีวิตของพระเจ้าในตัวของเรา ใครมาดูหมิ่นดูแคลนเราไม่ได้แต่ถ้าเราตระหนักชัดในเรื่องสิ่งเหล่านี้ว่าเราแน่นอนกับพระเจ้าจริงจังกับพระเจ้ามั่นคงกับพระเจ้าก็ไม่ต้องย่อท้อกับอะไรทั้งสิ้น พระองค์บอกไม่ต้องย่อท้อเลยไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องวิตกอะไรทั้งสิ้น เพราะ ความถูกต้องของพระเจ้าเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ส่วนความผิดพลาดใดๆและไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าบริสุทธิ์ จะมาเป็นเอ่ออะไรต่ออะไรล่อลวงหลอกลวงพระเจ้าไม่มีใครซ่อนเร้นได้แม้กระทั่งในจิตใจ ซ่อนอะไรไว้พระเจ้าก็เห็นหมด หลอกลวงพระเจ้าไม่ได้เพราะพระเจ้ามีสายพระเนตรที่ยาวใจยาวไกลและพระองค์ตรวจค้นดูจิตทดลองดูใจมนุษย์อยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นเราต้องตระหนักอยู่ในวิญญาณของเราอยู่เสมอแล้วก็ต้องให้มากขึ้นกว่าธรรมดาแล้วก็ให้ความจริงแห่งถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยขึ้นอยู่ในชีวิตของเราด้วยการกระทำที่เราสามารถสอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริงในตัวเราที่พระเจ้าทรงประทานให้เราเป็นบุคคลที่ถูกสร้างใหม่เกิดขึ้นโดยพระคุณความรักของพระเจ้าและไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเราจะเข้าไปในเส้นทางไหนเราจะเป็นตัวนำร่องเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นท่อพระพรน่ะพี่น้องเป็นพระพรให้กับสังคมเป็นพระพรให้กับทุกคนที่เราเข้าไปถึงเป็นท่อพระพร ไม่เป็นตัวทำลายแล้วมองออกเลยพี่น้องว่าตัวทำลายกับท่อพระพรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ในพระเจ้า เราไม่ไม่ต้องมาพูดแบบออมชอมหรืออะไรทั้งสิ้นโลกของพระเจ้าต้องกระจ่างแจ้งและทุกคนก็จะต้องรู้ว่าสำนึกที่ถูกต้องของเราอยู่ตรงไหนกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าเรารู้ทันทีพระเจ้าโปรดปรานเราพระเจ้ารักเราพระเจ้าต้องการให้เราเคลื่อนอยู่กับพระองค์ธรรมชาติที่แท้จริงกับพระองค์แล้วอะไรอะไรอ่ะไม่คณามือหรอกไม่ยี่ระเลยทุกอย่างจะถูกรวบรวมถูกนำเข้า ถูกยกชูให้ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยชัยชนะด้วยความสำเร็จด้วยความรุ่งเรืองในทุกๆสิ่งที่เราดำเนินอยู่บนโลกใบนี้ขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่สุดพระองค์เจ้าข้า ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เดินอยู่กับพระองค์เดินอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะฉะนั้น อย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาของเนื้อหนังใดๆทั้งสิ้น พระวจนะของพระองค์เป็นความจริงเพราะว่าความรักของพระเจ้าได้ส่องเข้ามาในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์และข้าพระองค์ทุกคนก็ได้สวมใส่ตัวตนของมนุษย์ใหม่แล้วคือได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ในความรู้ตามพระฉายของพระองค์พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่สุดที่จะสำแดงความดีและความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าแก่โลกนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายดำรงอยู่ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เชิดชูสถาปนาและหนุนนำและนำพาข้าพระองค์ทั้งหลายประกอบและสำแดงการดีนั้นได้ตลอดวันเวลาด้วยเถิดเพื่อนำพระกิตติคุณของพระเจ้าประกาศให้ชาวโลกทั้งหลายได้รู้เพื่อประกาศศักดิ์ศรีพระบารมีของพระองค์เพื่อประกาศให้เห็นอย่างกระจ่างแจ้งว่าข้าพระองค์ทั้งหลายกราบนมัสการพระเจ้าหนึ่งเดียวพระเจ้าผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้เป็นผู้นั้นที่กอบกู้มวลมนุษย์และกอบกู้ทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างให้พ้นจากโซ่ตรวนการจองจำข้าพระองค์ขอสรรเสริญแด่พระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ขอพระเกียรติจงปรากฏแด่พระองค์ในที่สูงสุดและให้ทุกถ้อยคำเป็นพระพรสู่ชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนที่เราได้รวมตัวกันทั้งสามคนนี้รับพระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้และเป็นความศักดิ์สิทธิ์และเป็นฤทธิ์อำนาจที่สมบูรณ์แบบที่จะประกาศให้ โลกนี้ได้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่เพียงพระองค์เดียวคือองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในที่สูงสุดสรรเสริญพระองค์พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา